เลือกตีไม่ถูกเลยลูกเยอะจัด
เอออันนี้กว่า
อ่ะ เริ่มเลย เยอะมากๆเลยนะครับนู่น ดูว่าหนูจะตีรอบไหม
AnAn ImIm Channel
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดหลวงพ่อคูณที่วังน้ำเขียวนะครับวันนี้พาเด็กๆมาทำบุญ เดี๋ยวเราพาเด็กๆเข้าไป ทำบุญไหว้พระก่อนนะครับ
Okay.
ไปเลยลูกไปขึ้นไปไหว้พระด้านบน
มีตังเสียเปล่าทำบุญครับ
อ้ำอ้ำยำยำ
ได้เลยลูกถอดรองเท้าด้วยนะ
อิ่มอิ่ม
เอาดอกไม้มาวางตรงนี้ก่อนลูก เอาตังค์อ่ะ
เอาน้องอิมเอาน้องอิมเอาเลย
เก็บตังค์ก่อนลูก เก็บตังค์แล้วปักไว้
นี่ลูก เสียบตรงนี้แล้วเสียบ ปักตรงนี้ก่อนลูกอันนี้เดี๋ยวไปแปะ ของบนลูก
เสียบได้ไหมลูกมาพ่อช่วยถือ
อยู่กัน
ปักเลย
แล้วกัน
เอออ่ะ
ปักแน่นๆลูก
นี้
นี่นะครับหลวงพ่อคูณ องค์ใหญ่มากๆครับ
Wow.
จุดธูปจุดเทียนได้ไหมลูก
ได้เดี๋ยวเขาจุด
ได้เดี๋ยวให้ย่าจุดให้ เทียนนั้นเดี๋ยวให้ย่าจุดให้ลูก
Okay.
ชาติออก เอาเทียนออกก่อน ทุทองออกก่อน ให้ลุงอ้วนจุดให้
มา
อ้วนจุดให้หนูหน่อยค่ะ
อธิษฐานยัง อธิษฐานก่อน พนมมืออธิษฐานก่อนสิคะ ขอให้อันเรียนเก่งๆเป็นเด็กดีอันนี้ดอกไม้ด้วยอธิษฐานก่อน อธิษฐานดีๆ
ที่บรรยากาศ ด้านล่างนะครับ ก็ติดแอ่งน้ำ แล้วก็มีแค่ระฆังให้เคาะรอบๆองค์พระนะครับ
จุดให้ไหม
ถ้าปิดทองก่อนลูก
เนี่ยอ่ะแปะเอาปิดเองกดเลยกดไป กดไปลูก
ปิดทองแล้วก็
เอาตรงนี้
เอากระดาษใส่ถังขยะนี่นะลูก ไม่เป็นไรลูกเอาใหม่เอาใหม่
มานี่สิลูกมานี่
นี่คือน้ำมันเหรอ
ใช่ใช่ ในกระเป๋าลูกอะหมดยัง
หนูต้องไปใกล้ๆลูกไปใกล้ๆเลย ไปใกล้ๆแล้วก็แปะลงไป หนูแกะไกลมันก็จะ
ไม่เป็นไร
โอเค
เดี๋ยวแม่ไม่ให้เดี๋ยวแม่ไม่ให้เดี๋ยวสิแม่มีให้น้อยแค่แต่ตรงนั้น
เก่งมากลูก
นี่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยว
ใส่ถังขยะ
ตรงนี้
ติด ขาองค์หลวงพ่อคูณลูก ไปใกล้ๆ เพียนันเก่งมากลูก เดี๋ยวพ่อช่วยกดไปใส่ถังขยะ เด็กดีปิดทองแล้วต้องเอากระดาษแตะขยะนะ ไปลูก เดี๋ยวไปลองตีระฆังต่อลูก ตีถึงไหม ตีเลือกตีไม่ถูกเลยลูกเยอะจัด
อันนี้กว่า
เริ่มเลย เยอะมากๆเลยนะครับนู่น ดูว่าหนูจะตีรอบไหม เดี๋ยวเราปล่อยให้เด็กๆตีระฆังไปเรื่อยๆกันนะครับค่อนข้างจะเยอะมากกว่าจะรอบคงใช้เวลานานพอสมควรนะครับ นี่ครับไปยันนู้นไปน่าจะรอบองค์พระเลยนะครับ นี่อากาศก็ไม่ร้อนมากนะครับ อุณหภูมิกำลังเย็นสบายเลย บรรยากาศภายในวัดก็ร่มรื่นนะครับต้นไม้ ค่อนข้างเยอะแล้วก็อยู่ บริเวณใกล้ๆกับเขานะครับอากาศก็เลยค่อนข้างจะเย็นนะครับ นี่น้องไอพิมครับตีอยู่ด้านนี้นะครับ พี่นันอยู่ด้านหลัง น้องอิมหนูจะตีรอบเลยหรือเปล่าลูก นู่นสุดท้ายอยู่ตรงนู่น หนูจะตีรอบเลยไหม <laughs> ทำไมระฆังแต่ละอันเสียงมันไม่เหมือนกันนะลูก
อธิษฐานยังกระหยอดนะอธิษฐานกันเด้
อธิษฐานกันค่ะ สาธุกันสาธุสาธุสาธุ น้องยิ้มไหน
อันนี้5 บาท
5 บาท ไหนดูเหรียญ5ดิชูดิชูเหรียญ5ดิเหรียญ5หยอดลงไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟ5 บาท
ปล่อยสิลูก หยอดแล้วทำไมไม่ปล่อย
จึง นี่ส่องดูอะไรลูก
เช็ดมือเช็ดมือเช็ดมือ เช็ดมือดีๆเร็วกระเป๋าตังค์มาคนอื่นมาแล้ว ไปเร็ว
ไป เดี๋ยวเรากำลังจะไปวัดอื่นต่อนะครับ จะไปวัดไหนก็ติดตาม ชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ